สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่บ้านโพนยานาง บ้านโพนยานาง ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ สถานที่ทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนเย็นนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่นะครับ หม่องตั้งเวที เพิ่นว่าเป็นบุญผ้าป่าว่าซั่นนะครับ ปีกายนี้เป็นทีมงานอีสานนครศิลป์มาเปิดทำการแสดง พิมพ์ไปจัดการเลยเฮา พิกัดหม่องฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์อยู่นี่คือใต้ฮ่มซำซานี่นะครับ โอ้ย เย็นสบายเลย อย่างได้การเลยครับ นี่ครับ ข้างสไลเดอร์ พบกันอยู่ข้างสไลเดอร์นี่แหละ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด่งดึ๋ง <laughs> อีหลี โอ้ ทีมงานเฮาบ่ทันได้มีไผมาฮอดเลยเด้อครับเด้อ มีน้องๆแดนเซอร์เมื่อกี้นี่ออกไปแล้ว เขามาจอดอยู่คราวหนึ่งออกไปแล้ว สงสัยสิพากันไปหาแนวกิน เนี่ยมาจอดอยู่ตรง อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนนะครับ พิกัดนะครับ เข้ามาในบ้านเลิกจักหน่อยนะครับผม เลิกจักหน่อย ถือว่าเป็นบ้านแบบสุดๆเลยล่ะ เข้ามาแบบทางกะเป็นทางลาดยางอยู่ แต่ว่าน้อยๆเนาะครับเนาะ นี่ ปีกายนี่เพิ่นก็จัดนะครับ เพิ่นว่าผมถามไทบ้านเพิ่นแล้ว ว่าปีกายนี่เป็นทีมงานอีสานนครศิลป์จ้างเขามาแล้ว ไทบ้านเป็นเฮ็ดเก็บบัตรกันเองนะครับเนาะ เอาได้เงินแล้วเพิ่นก็เอาไปเข้าวัดนะครับผม หลังเวทีสิอยู่ฝั่งทางประตูนี่นะครับผม หลังเวทีอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ไว้หน้าเวทีเข้าในหมู่บ้านนะครับผม นี่ครับ ฝั่งทางพุ้นเป็นหม่องจอดรถนะครับ ได้คนมาเบิ่งฟังร้องฟังลำครับ จอดรถอยู่ข้ามถนนฝั่งทางพุ้น โอ้ นะครับพี่น้องครับ ทางธงโบกไสวนะครับ เพิ่นเฮ็ดหลักไฟไว้ เพื่อความปลอดภัยของรถลาพี่น้องมาฟังร้องฟังลำมื้อแลงนะครับผม สถานที่เป็นเดิ่นโรงเรียนครับพี่น้อง สนามฟุตบอลโรงเรียนนะครับ ติดกับถนนของหมู่บ้าน ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ หาบ่ยาก ตั้งพิกัดเข้ามาตามที่ผมบอกเลยนะครับผม แล้วก็เข้ามาแล้วก็สิเห็นเลยนะครับผม หาบ่ยากครับ เนี่ยครับ พื้นที่สถานที่ดีนะครับ กว้างขวางดี บรรจุคนได้หลายนะครับ ฝั่งทางพุ้นเป็นไฮ่นา เพิ่นก็จัดเป็น หม่องสำหรับจอดรถคนที่มาฟังร้องฟังลำนะครับผม ลมเย็นเด้อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ฮ๊อดดี้มาฮอดก็ 10 โมง เกือบ 11 โมงแล้วนะครับผม แต่ว่าอากาศอุณหภูมิค่อนข้างสิเย็นเลยครับ ประมาณ 20 กลางๆ นะครับ 25 26 องศานะครับ ขนาดเห็นแดดๆ จังซี่หนาวเลยครับพี่น้อง ลมหนาว ลมเย็นเลยนะครับผม โอ้ หรือว่าฮ๊อดดี้สิมาจอดอยู่พี้ โอ้ บ่มาดอก กว่าสิวางสันเมียงดอก เดี๋ยวรถบัสเข้ามา เดี๋ยวรถครัวเข้ามา รถบัสเข้ามา รถหกล้อเข้ามา บ่มีหม่องอยู่เจ้าของบัดนี้ สิได้เลื่อนรถอีก จอดทางนอกพุ้นนะครับ พอจอดอยู่พุ้น พุ้น พุ้น ทางนอกนะครับเนาะ เพราะว่ามันจั่งค่อยสิบ่ได้ตื่นดู พุ้นนะครับ ร้านปาโป่ง ร้านเครื่องเล่น ร้านหยังมาเตรียมประจำการแล้ว เพราะว่าเพิ่นเคยจัดเนาะครับเนาะ เพิ่นเคยจัด เขาเจ้าก็เคยเฮ็ดงานนะครับผม เนี่ยครับ บริเวณหลังเวที ตรงนี้ก็สิแม่นครัวนะครับผม ตรงนี้ก็สิแม่นครัว เพราะว่าเพิ่นเอาน้ำมาไว้ให้แล้ว เรียบร้อยแล้ว มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อย่าลืมมาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ตอนเย็นนะครับ โอ้ สุดยอดเลย บ่ทันได้มีผู้ใดมาจักคนเลยพี่น้องครับ มีแต่ฮ๊อดดี้กับน้องฟิล์ม แล้วก็น้องๆ อันแดนเซอร์ทีมที่เพิ่น น้องตังบ่ เพิ่นเอารถมาเอง สามสี่คนเพิ่นว่าหั่นครับ ออกไปกินหาแนวกินแล้ว เพราะอยู่นี่บ่มีหยังให้กินเลยครับ นี่ครับ มีแต่ร้านเครื่องเล่น สั่งเซเว่นคือสิบ่ได้ดอกติ อยู่ในปานนี้ เขาบ่มาส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดีนำเลยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ